เอาละครสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องบอ TV สทีวีีงครับเพื่อนนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมรถด,ดำกันนะครับเราจะไปขนเราจะเอาหัวลากคันนี้หัวลากดำคันนี้ไปส่งหรือไปเอาดินแล้วก็ไปส่งนะผมอยู่ใกล้ๆนี่เองช่ผมไปซื้อรถก,ก่อนดีกว่า

kamu mm sampai menengkap tuh mama. Hmm,